การป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อออนไลน์ ภัยออนไลน์ทุกวันนี้มีข่าวไม่เว้นแต่ละวัน หากเกิดพลาดพลั้งจะดำเนินการอย่างไรกับมิจฉาชีพยุคนี้ มักทำให้เสียหายแต่ละรายไม่มาก แต่เน้นหลอกลวงเป็นวงกว้างหลากหลายคน นี่คือการป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อออนไลน์ วันนี้เรามาคุยกับคุณตำรวจว่าจะป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อออนไลน์อย่างไรบ้างครับ การตกเป็นเหยื่อหรือไม่ตกเป็นเหยื่อ เราก็ต้องมีสติไม่ทันหลงกล อยากให้แจ้งข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ กรณีเสียหายไปแล้วไม่ว่าจะมากหรือน้อย อยากให้มีการแจ้งตำรวจ ตำรวจจะได้ดำเนินการ อย่างน้อยสุดจะได้หยุดวงจรบัญชีม้า หรือบัญชีหลอกลวงประชาชน มิจฉาชีพมักใช้วิธีหลอกลวงให้เสียหายแบบรายย่อย เหยื่อกระจัดกระจาย รวมตัวกันไม่ได้ เด็กๆและเยาวชน ต้องมีความฉลาดทางดิจิทัลนะครับ แล้วถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว เราตกเป็นเหยื่อบนโลกออนไลน์ไปแล้วล่ะครับคุณตำรวจ ต้องแจ้งข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะได้ดำเนินการ บางท่านอาจจะบอกว่าแค่นี้ช่างมันเถอะ ถือว่าเป็นฟาดเคราะห์ แต่ถ้าเสียหายไปแล้วไม่ว่าจะมากหรือน้อย ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมากก็ได้ เพราะโจรพวกนี้ยังลอยนวลอยู่สำหรับพ่อแม่หรือคุณครู หรือผู้ใหญ่เมื่อเด็กๆ หรือเยาวชน ตกเป็นเหยื่อออนไลน์ ควรทำดังนี้ 1. ตั้งสติสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด 2. คิดเสมอว่าเด็กเป็นเหยื่อ อย่ากล่าวโทษเด็ก และห้ามใช้กำลังโดยเด็ดขาด เพราะเด็กอาจไม่เล่าเรื่องราวทั้งหมด 3. รวบรวมหลักฐาน เอกสารที่เราต้องเตรียมสำหรับการแจ้งความสำหรับการแจ้งความที่สถานีตำรวจ เอกสารที่จะต้องใช้ บัตรประจำตัวประชาชน และเยาวชน เอกสารหลักฐานข้อมูลผู้เสียหายสำหรับการแจ้งความแบบออนไลน์ แล้วถ้าบางคนไม่อยากจะมาสถานีตำรวจ ถ้าแบบนี้ตำรวจจะมีข้อมูลเหรอครับ หรือเราจะมีวิธีแจ้งความแบบอื่นไหมครับ ไม่ต้องกังวลครับ สามารถแจ้งความได้หมดทุกที่เลยครับ เพราะเรามีระบบแจ้งความออนไลน์เฉพาะอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่เว็บไซต์ thaipoliceonline.com สามารถแจ้งความออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้ ขั้นตอนแจ้งความออนไลน์ 1. ไปที่เว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com เลือกแจ้งความออนไลน์ และลงทะเบียนเพื่อเข้าระบบ 2. เข้าสู่หน้าแรกแล้วเลือกแจ้งความออนไลน์ 3. กรอกข้อมูลรายละเอียดสำคัญให้ครบถ้วนทั้งในฝั่งผู้เสียหายและข้อมูลผู้ร้าย 4. ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลทั้งหมดให้เรียบร้อย จากนั้นกดยืนยันเป็นอันเสร็จสิ้นการแจ้งความออนไลน์ 5. ผู้เสียหายสามารถติดตามสถานะการแจ้งความได้ที่หน้าเว็บไซต์ โห ดีมากเลยครับ แบบนี้ทุกคนจะสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ โดยไม่ต้องเสียเวลา รวดเร็ว และสะดวกมากๆเลยครับ ผมเปิดดูแล้ว มีคู่มือการใช้งาน และมีเบอร์ติดต่อฉุกเฉินด้วยครับ ขอบคุณนะครับคุณตำรวจ เพื่อนๆล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์การตกเป็นเหยื่อบนโลกออนไลน์ไหมครับ
เราเคยได้ยินมานะว่า เคยมีการหลอกให้ทำอาชีพเสริมเป็นงานทดลองการใช้สินค้า โดยให้โอนเงินมาซื้อสินค้าทดลองใช้ หลังจากนั้นจะได้เงินค่ารีวิวสินค้า พองานเสร็จก็หายไปเลย เสียเงินเป็นหมื่นเลยแหละ ใช่แล้ว เราเคยได้ยินเรื่องหลอกให้ติดตั้งโปรแกรม แล้วจะโอนเงินให้ แต่กลับกลายเป็นว่าควบคุมระบบในเครื่องโทรศัพท์มือถือ แล้วดูดเงินออกไปจากโทรศัพท์เราอะน่ากลัวจริงๆเลย
เพื่อป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อออนไลน์ ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำที่ตำรวจแนะนำแล้วล่ะนะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย